ตรวจสอบสิทธิ์เงินอุดหนุนบุตรทำง่ายๆได้ด้วยตนเอง คลิกแล้วกรอกรอรับผล สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการให้รายละเอียดวิธีการตรวจสอบสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดของรัฐบาล ที่สนับสนุนค่าเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจนถึง หก ขวบ ในอัตรา หกร้อย บาทต่อคนต่อเดือน เรามาดูวิธีการตรวจสอบสิทธิ์กันนะครับ กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้จัดทำระบบตรวจสอบสิทธิ์ด้วยตนเองของผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตร หรือเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด โดยใช้หมายเลขประจำตัวประชาชนของผู้ปกครองและเด็ก ที่ยื่นขอรับสิทธิ์เงินอุดหนุน เข้าสู่ระบบทั้งการสแกน คิว อาร์ Code หรือเข้าไปที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช ซี เอส จี ซี เอช อี ซี เค ดอท ดี ซี วาย ดอท จี โอ ดอท ที เอช เมื่อเข้าสู่ระบบตรวจสอบสถานะสิทธิ์ ให้ทำการกรอกหมายเลขประจำตัวประชาชนของผู้ลงทะเบียน และระบุหมายเลขประจำตัวประชาชนของเด็กแรกเกิด ระบุรหัสยืนยันรูปภาพ หลังจากนั้นให้ทำการกดค้นหาข้อมูล หน้าจอจะแสดงผลการตรวจสอบว่ามีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนบุตรหรือไม่ หากไม่มีสิทธิ์จะขึ้นข้อความว่าไม่พบสิทธิ์ สำหรับข้อมูลดังกล่าวจะมีการอัปเดตสถานะการจ่ายเงินของทุกรอบเดือน หากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเงินอุดหนุนบุตร สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก ห้า สาม สี่ หรือ ศูนย์ สอง หก ห้า หนึ่ง หก เก้า สอง ศูนย์ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ